หล่อเช็คโอเค ลงไหนเพื่อนๆ โอ้ยสัตว์ Bootcamp เออโอเคได้ไป กลัวที่ไหนเฮ้ยเอ้าสัตว์กูมากับเบอร์เลยไหมเนี่ยโอ้โหมากับเบอร์สี่ <laughs> สองคนอ๋อมาด้วยกันโอเค ได้เลยเพื่อน ขอลองขอบแล้วกัน ว้าว <laughs> วู้ เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนกูจะลงบ้านนี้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  เอ้ยเอ้ยเอาเหี้ยอะไรวะเฮ้ย ปืนปืน ปืน ปืนอยู่ใกล้วะไอ้สัตว์ อยู่ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย เรียบร้อยไม่ไกลเลยไอ้สัตว์วู้ฮู้ เฮ้ยกูอยู่ไกลเพื่อนจากวะไอ้สัตว์เอาตรงนี้มีอยู่กูเออสวย กูอยู่คนเดียวไอ้สัตว์ สวยเพื่อน เป่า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  เฮียมีทุกทิศเลยสัตว์ ไปโกดังงั้นเลย เพื่อนบอสอบเฮ้ยไอ้เฮียข้างหลัง โอ้ยสัตว์ตรงต้นไม้สวยเพื่อนสวยสวยเฮียเพื่อนแม่งโคตรแม่นเลยว่ะไอ้สัตว์วู้แจ๋วว่ะ <laughs> ล้มเสร็จฝนก็มาแล้วไอ้เฮีย เพื่อนจัดการมันเพื่อนเบอร์สี่มันแม่นจังวะ เฮ้ย เบอร์สองโหดแท้วะเฮ้ยมีอะไรหรือเปล่าวะเพื่อนขอนี่กันไปยิงกันอยู่ในโกดังวะตามเบอร์สี่ตามเบอร์สี่ เบอร์สี่แม่งเก๋าว่ะไอสัตว์ตามเบอร์สี่ตามเบอร์สี่ เฮ้ยโอ้โหมีเก็บเลยไอ้สัตว์เอ้ยข้างล่างก็มี อ๋ออ๋อ เหี้ย เลยกูไม่ได้ยินเสียงเหี้ยอะไรเลยวะมาตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ยเหี้ย พาราคนจะแท้ สงสัยไม่ได้ยินเพราะฝนได้ไหนไอ้สัตว์ เฮ้ยยิงกันเอง วันนี้มันมาชมเพื่อนมาแล้ววันนี้มันมาชมเพื่อนมาแล้ว What? ขออภัยในเสียงฝน เฮ้ยสวยเพื่อน เฮ้ยโหดแท้วะพี่ตายหมดแล้วเหรอ เฮ้ย จำว่ะ ไปไหนวะ เรือได้มีนะห้าวจังเลยไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้ สัตว์เลย กูล้ม 3-4 ครั้งเลยยันแม่ระเบิด สมควร เฮ้ย โอ้เพื่อนยิงไอ้สัตว์เอ้ยมึงเหงาเปล่าวะไอ้เหี้ย เล่นเหี้ยอะไรวะเนี่ย ยิงทำ เฮ้ยโอ้ยสัตว์ เชิญเนี่ย ไอ้เหี้ย โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูให้ยากูให้มา3 ป๋องเลยไอ้สัตว์ ขอโทษ โอเคกูไม่ขับแล้วกันมึงขับเลยมึงขับเลย <laughs> กูไม่ขับแล้ว <laughs> ก็ไม่ได้ยิงแต่กูขับไอ้สัตว์ดื่มรอเลยกัน ก็คงเจอต่อได้เลยถ้าไปแบบนี้ เพื่อนมึงจะพาไปชาร์จจริงเหรอ ไปเลยเพื่อน ไปเลย โอ้ยเหี้ยเบอร์3ไปแล้วไปช่วยเพื่อน จอด อ๋อตัวอ๋อโอ้ยเหี้ย มีตัวเดียวกันดิ ปืนยังไม่ได้ลั่นสักนัดเลยไอ้สัตว์ ไปเลย โอ้โหเพื่อนประสาทแม่งเก๋าสัตว์อะ ว่าโดนยิงแน่เลยวะ พวกอย่างนี้กูไม่ไว้ใจเลยสัตว์ เฮ้ยต้นไม้บัง เอ้า เพื่อนเบอร์4ไปถึงบ้านเขาแล้วไอ้สัตว์ช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนบุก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  อ๋อเฮ้ยอะไรวะ เรียบร้อยโอ้โห ยิงโดนไปยังเยอะทำไมไม่ล้มไปสัตว์ <laughs> ดีนะปืนกูได้ลั่นเดี๋ยวนี้แม่ <laughs> ไหวแล้ว